สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะมา พูดคุยกับเพื่อนๆคือเก่าเนาะค่ะน้ำจะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆคือเก่าเนาะค่ะมันจะมีคอมเมนต์ที่น้ำอ่านแล้วน้ำอยากจะตอบเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะให้คลายข้อสงสัยสำหรับคนที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะแล้วก็น้ำก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะน้ำก็ขอขอบคุณหลายๆแม้น้ำจะบ่ได้เอ่ยชื่อน้ำก็ เห็นเนาะค่ะน้ำก็เห็นคอมเมนต์อยู่เนาะค่ะเนาะอ้าวมื้อนี้น้ำสิมาตอบคอมเมนต์เนาะค่ะมันก็จะมีบางคอมเมนต์ที่น้ำก็อยากตอบอยากจะบอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็บางคอมเมนต์น้ำก็จะไขข้อสงสัยให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ จะมี เพื่อนๆถามเข้ามาว่าบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะบ้านที่น้ำเช่าณปัจจุบันนี้น้ำเช่าในราคาเท่าใดเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันจะมีคำถามที่บอกว่า ชีวิตน้ำคือยุ่งคือยากแท้ มีปัญหาเรื่องบ้านมีปัญหาเรื่องยามีปัญหาอันนั้นอันนี้จังซี่นะ มีแต่ปัญหาจังซี่นะแล้วก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่า ยุ่งยากเรื่องบ้านเป็นหยังคือบ่ซื้อบ้านซะเลยจังซี่นะเอ้าน้ำจะมาตอบคำถามของเพื่อนๆเนาะค่ะที่ถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะเอ้า ประการแรกน้ำตอบโอ้ยแมงวัน หลายหลายเพื่อนๆเพราะว่า มันมีฟาร์มแกะเพื่อนๆมีฟาร์มแกะแล้วพอมีฟาร์มแกะแล้วในฟาร์มแกะน่ะแมงวันหลายหลายเพื่อนๆนำเข้าไปฟาร์มแกะเพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นให้เข้าไปเบิ่งการทำงานของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นให้พวกน้ำไปเบิ่งตอนเพิ่นตัดเล็บให้แกะน่ะแหมค่ะ <laughs> โอ้ยแบบเป็นตาย้านเด้เพื่อนๆเพราะว่า ตัดแกะ ตัดเล็บให้แกะน่ะ มันต้องก้มลงอ่ะแล้วก็มือแกะมันอยู่ข้างบนจังซี่มันจะถีบเฮายามใดก็ได้แหมเพื่อนๆแต่ว่าเฮาก็ต้องมีเทคนิคเนาะ คนที่เลี้ยงเขาเจ้าก็จะมีเทคนิคในการตัดเล็บตัดหยังให้แกะของเขาเจ้าจังซี่นะแต่ว่ามันงอนหลายอีหลีเพื่อนๆเนี่ยเปิดประตูบ่ได้เลย เอาเว้าหลายแล้วเด้เรื่องแกะนี่แมงวันก็หลาย อันน่าจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามว่าบ้านหลังนี้เนาะค่ะที่น้ำเช่าอยู่ในปัจจุบันเนี่ย น้ำเช่าในราคาเท่าใดเนาะค่ะบ้านหลังนี้น้ำเช่าในราคา600ยูโรต่อเดือนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าป้าโทคือถูกแท้เนาะค่ะเนาะจะบอกเลยค่ะว่ามันถูกมากๆบ้านหลังนี้ น้ำจะบอกว่าบ้าน หลังนี้มันอยู่ นอกเขตเมืองค่อนข้างเยอะเนาะค่ะเนาะนอกเขตเมืองแล้วก็มันเป็น ชุมชนที่ การคมนาคมค่อนข้างลำบากนะเพื่อนๆน้ำจะบอกว่าหม่องที่น้ำอยู่เนี่ยมันบ่มีรถเมล์เนาะค่ะ เฮาต้อง มีรถโดย เฮาต้องมีรถส่วนตัวเนาะค่ะหรือมีมอเตอร์ไซค์ก็ได้หรือมีรถส่วนตัวต้องขับไปในเมืองเองเนาะค่ะเนาะในเมืองที่มันไกลสุดก็คือ ขับไปประมาณ 7 กิโลเนาะค่ะน้ำเคยขับไปแล้วกับมอเตอร์ไซค์ของน้ำนี่ก็สิรู้ว่าผ่านไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะก็ขับไป 7 กิโลขับมา 7 กิโลก็นั่นล่ะค่ะก็ ประมาณ 14-15 กิโลเนาะค่ะมันก็มีขึ้นเขาลงเขาแน่มันก็จะคำนวณกันไปแน่นะคะรถมอเตอร์ไซค์นะมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ electric เนาะค่ะเนาะก็คือเวลาขับไปเนี่ยมันจะคำนวณการใส่พลังงานของมันอยู่แล้วเนาะค่ะถ้าเขาขึ้นเขาหลาย มันก็จะใส่พลังงานค่อนข้างหลายเนาะค่ะ อันนี้นำได้ลองทดลองขับไปเบิ่งก็รู้สึกว่าขับไปขับมาแบตเตอรี่ก็ยังเหลือเนาะค่ะ อันนี้ต้องชาร์จเต็มไว้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆเวลาไปเนี่ยน้ำต้องชาร์จเต็มไว้ก่อน แล้วบัดนี้ มันอยู่นอกเขตคมนาคมเนาะค่ะเนาะแล้ว บ้านแถวๆนี้จะบ่ค่อยแพงเพื่อนๆ ถ้าเป็นนอก มันบ่ใกล้ในเมืองหลาย คมนาคมบ่สะดวกเนี่ย บ้านมันจะค่อนข้างที่จะบ่แพงเนาะค่ะเนาะแม้นเฮาจะซื้อเฮาก็ซื้อในราคาที่บ่แพงเนาะค่ะบ้านหลังเนี่ยเพิ่นซื้อ ตอนเพิ่นซื้อน่ะเพิ่นซื้อในราคา125,000 ยูโรเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้ บัดนี้เพิ่นก็จะมาน่าจะต่อเติมเพิ่นน่าจะขายในราคากับประมาณบ่เกิน150,000 160,000จังซี้แหมค่ะถ้าเพิ่นจะขายต่อเนาะค่ะเนาะราคาจะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆจะบ่ได้แพงเนาะค่ะ บ้านหลังเก่าที่น้ำเคยเช่าอยู่มันจะ ตกอยู่ที่700ยูโรบ้านหลังเก่าเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้ตกอยู่ที่600ยูโรนะเพื่อนๆ600ยูโรก็รวมการ์เด้นรวมสวนรวมหยังหมดเนาะค่ะเนาะยกเว้นข้างบนเนาะค่ะเนาะที่เฮาบ่ได้เช่าเฮาเช่าเฉพาะบ้าน หม้องเก็บรถแล้วก็ สวนเนาะค่ะเนาะมีพื้นที่ สวนให้เฮาปลูกผักเลี้ยงมงเลี้ยงหมาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เอานำตอบไปแล้วเนาะค่ะ บ้านหลังนี้เช่าราคาเท่าใดเนาะค่ะเนาะอ่ะ บัดนี้จะมี คำถามที่ถามว่าน้ำมีแต่ปัญหาแต่ทั้งปัญหาเรื่องบ้านทั้งปัญหาเรื่องยาเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำบ่ได้เป็นคนหาปัญหาเนาะเพื่อนๆปัญหามันมาหาเฮาเองเนาะค่ะเนาะน้ำนี่ เพิ่น คนที่คอมเมนต์น่ะน้ำเข้าใจอยู่ค่ะเพิ่นอยากประมาณว่าอยากไปประชดประชันเฮาแน่นั่นล่ะคิดว่านะเพราะว่าเพิ่นมาคอมเมนต์เทื่อใดก็มีแต่คอมเมนต์แบบนี้อยู่แล้วจังซี้นะน้ำก็ ถามว่าน้ำน่ะใส่ใจบ่น้ำ บ่ได้ถือว่าใส่ใจแต่ว่าน้ำอยากตอบเพิ่นซื่อๆดอกค่ะคืออยากตอบเพิ่นซื่อๆว่าเพิ่น ว่าน้ำถึงน้ำจะมีปัญหากับย่าแม่นบ่ค่ะบ่มีผู้ใดอยากมีปัญหากับคนหรอกค่ะน้ำเองก็บ่ได้อยากมีปัญหากับย่านะน้ำเฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำเองก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วของน้ำการเป็นลูกสะใภ้เนาะค่ะต้องบอกว่าน้ำเป็นลูกสะใภ้เนาะค่ะเนาะ ย่าเองก็คือสิเฮ็ดดีที่สุดแล้วส่ำนั้นเนาะค่ะน้ำก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วส่ำนี้น้ำพยายามที่จะ อยากดูแลย่าเนาะค่ะเนาะแต่ในเมื่อย่าบ่รับเฮาเป็นลูกสะใภ้ ประมาณว่าเฮาเฮ็ดหยังก็ขวางหูขวางตาไปหมด น้ำพยายามหลายรอบแล้วเพื่อนๆพยายามถ้าคนที่ติดตามน้ำจะรู้ว่าน้ำพยายามที่จะเอาย่ามาอยู่นำนี้รอบที่5รอบที่6แล้วเพื่อนๆที่จะเอาย่ามาอยู่นำ มันบอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันบ่เคยผ่านไปด้วยดีจักเทื่อย่าน้ำจะบ่รับเฮาแหมมาอยู่บ้านเฮาแต่บ่รับเฮาหมายถึงว่าจั่งใดน้ำบ่เข้าใจ <laughs> น้ำบ่เข้าใจมาอยู่นำเฮาทั้งที่น้ำเองนี่เป็นคนที่ดูแลย่าทั้งกลางวันกลางคืนบ่ได้ดูแลดอกค่ะกลางคืนนี่เรากินข้าวเรากินหยังแล้วก็เฮ็ดชาให้เลาแล้วก็เลาก็ไปนอนเนาะค่ะตอนเช้านี่ก็แค่เข้าไปปลุกเลาเนาะค่ะตอน บางเทื่อก็แทบบ่ได้ปลุกดอกค่ะเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้ตลอดแล้วก็ออกมากินดื่มกินกาแฟของเราเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะค่ะเนาะจนมื้อที่เราก็สิทนเฮาบ่ไหวจั่งซี้นะเพราะว่าย่าน้ำเลาเป็นคนที่ โลกส่วนตัวเลาหลาย เลาบ่คือผู้เฒ่าคนอื่นเนาะค่ะเนาะโลกส่วนตัวเลาหลาย เลาก็บ่ค่อย คมนาคมกับคนจั่งซี้นะแหมค่ะเพื่อนๆเลาบ่ให้ความรักกับไผแล้วเลาก็บ่รับความรักจากไผเนาะค่ะเนาะบ่ให้แล้วก็บ่รับ เนาะค่ะเลาให้อยู่ผู้เดียวที่เลาให้ความรักก็คือลูกของเลาเนาะค่ะก็คือสามีของน้ำส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้สามีน้ำบอกดอกค่ะว่า <laughs> ตะกี้ แม่เลาก็ เป็นคนที่ ติดเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะตอนสามีน้ำเป็นเด็กน้อยสามีน้ำก็มีปัญหาหลายอย่างเนาะค่ะเนาะก็เอาอันนั้นก็เป็นเรื่องของย่าเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องของย่า แต่ว่าในเมื่อเพิ่นมาอยู่นำเฮาแล้วเพิ่นบ่มีความสุข เพิ่นก็ต้องกลับไปในที่ที่เพิ่นมันมีความสุขเนาะค่ะน้ำเองถ้าอยู่กับน้ำแล้วน้ำบ่มีความสุขมันก็ต้องคุยกัน ปัญหาของพวกน้ำก็คือบ่คุย ปัญหาของน้ำกับย่ากับสามีเนี่ยก็คือบ่คุยคุยกันแล้วมันก็ เรื่องเดิมมันก็กลับคืนมาคือเก่าเห็นไหมเพื่อนๆมันก็กลายเป็นว่า ทุกคนมันก็สะสมความเครียดย่าเองก็สะสมความเครียดเรา อยากไปไสเราก็บ่ได้ไป น้ำก็บ่รู้ความรู้สึกของเราเพราะว่าเราก็บ่ได้เว้าแม่นบ่เพื่อนๆบัดนี้เฮาเองเฮาก็อึดอัดเฮาเห็นสีหน้าที่ ย่าน้ำบ่เคยยิ้มเลยเด้อเพื่อนๆบ่เคยยิ้มมื้อใดยิ้มนี่ฟ้าฮ้องโลดเนาะค่ะย่าน้ำจะเป็นคนที่บ่ยิ้ม เป็นคนที่อยู่นำแล้วอึดอัดที่สุดในโลกเนาะค่ะแต่น้ำพยายามที่จะอยู่ให้มันโดนที่สุดเนาะค่ะเนาะก็คือเฮ็ดได้ส่ำนั้น ปัญหามันก็ระเบิดขึ้นเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องมี วันที่ระเบิดขึ้นเพราะว่ามันบ่คุยกันเนาะค่ะเพิ่นบ่รับเฮา น้ำนี่รับย่าเด้เพื่อนๆน้ำนี่รับย่าเขามาอยู่ในชีวิตเด้แต่ย่าบ่รับน้ำบ่รับลูกน้ำเอาผู้เดียวก็คือเอาแต่ลูกเจ้าของเนาะค่ะเนาะปัญหามันก็เลยต้องเกิดเนาะค่ะแล้วน้ำยอมหลายแล้วเพื่อนๆน้ำยอมเพิ่นหลายแล้วแล้วก็น้ำบ่มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ต่อไปก็คือ ครอบครัวน้ำก็ต้องแตกแยกเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ นั่นละปัญหามันก็เกิดขึ้นไปแล้วเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนั้นก็เป็นปัญหาของย่าไปเนาะค่ะเนาะ แล้วน้ำจะตอบ คำถามมันต่อไปแล้วกันเพื่อนๆเรื่องย่านี่มันบ่จบจักเทื่อดอกหันเว้าไปมันก็บ่จบจักเทื่อดอกเพื่อนๆถามว่าซุมื้อนี้น้ำกับย่านี่เบิ่งหน้ากันได้บ่บ่รู้ค่ะเพราะว่าบ่เคยเบิ่งหน้ากัน <laughs> บ่เคยไปมาหาสู่กันตั้งแต่ มีเรื่องคราวที่แล้วก็บ่เคยเนาะค่ะเนาะบ่เคยเลย แล้วก็จักสิเบิ่งหน้ากันติดบ่หันย่าน้ำได้ขึ้นมาตอนคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ก็ เป็นเรื่องของอนาคตอนาคตมันจะลงเอยแบบใดก็ให้มันลงเอยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำจะมาตอบคำถามมันต่อไปว่า มีแต่เช่าบ้านแล้วก็คือบ่ซื้อบ้านซะจังซี่ล่ะแหมเพื่อนๆน้ำจะบอกว่าจังซี่ น้ำน่ะเช่าบ้านอีหลีล่ะค่ะแต่ถามว่าให้ซื้อบ้านบ่ อยากซื้อบ้านบ่อยากซื้อค่ะเพื่อนๆอยากซื้อ ถ้ามีเงินอยากซื้อบ้านใหม่เลยเพื่อนๆถ้ามีเงินอยากซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอยู่กับลูกกับ เต้าเฮ็ดบ้านไว้ข้างๆหลังหนึ่งให้ย่าอยู่บ่ต้องมาอยู่ร่วมกันแต่ว่าอยู่ใกล้กันก็พอจังซี่น่ะแหมค่ะเพื่อนๆอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะในเมื่อการซื้อบ้านมันบ่คือซื้อปิ้งไก่เนาะค่ะเนาะ ซื้อบ้านมันก็ต้องใช้เงิน <laughs> แล้วเฮาก็บ่มีเงินที่จะไปซื้อเนาะค่ะถ้าเฮาจะไปซื้อเฮาก็ต้องกู้ บ่มีผู้ใดมีเงินสดดอกค่ะในฝรั่งเศสในต่างประเทศนำบ่รู้เนาะค่ะแต่ว่าในฝรั่งเศส แทบจะบ่มีคนซื้อบ้านเงินสดเลยเด้อเพื่อนๆเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่มีคนมีเงินสดหลายขนาดนั้นดอกมันจะมีแต่คนรวยๆแล้วก็เพื่อนๆเอารวยๆแบบมหาเศรษฐีเลยแล้วกันที่เขาเจ้าซื้อเงินสด คนคือเฮาคนทำมาหากินคือเฮาน้อยที่จะซื้อเงินสดนะเพื่อนๆเพราะว่าเงินแต่ละบาทเงินสด <laughs> เขาต้องรู้ที่มาที่ไปเด้เพื่อนๆเงินแต่ละบาทเงินแต่ละสตางค์เนี่ยคุณจะซื้อบ้านในราคา เงินสดอย่างต่ำๆเอาเป็นอพาร์ตเมนต์น้อยๆนี่ ที่บ่อยู่ในเมืองใหญ่คักๆนี่ อย่างต่ำก็ราคาเป็นแสนยูโรเนาะค่ะเนาะ คุณเอาเงินมาแต่ไสแสนยูโรคุณเฮ็ดงานอีหยัง เขาต้องรู้ที่มาที่ไปเด้เพื่อนๆถ้าคุณบอกบ่ได้ว่าเงินคุณแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยที่คุณมีเงินสดเนี่ยคุณเอาเงินมาแต่ไสเนาะค่ะติดคุกได้เพื่อนๆมีความผิดได้เพื่อนๆ เอาเขาอาจจะคิดว่าคุณค้ายาเขาคิดว่าคุณอาจจะไปปล้นไปลักเขามาบ่ค้ายาค้าหยังจังซี่มันบ่เพื่อนๆเพราะว่าแต่ถ้าคุณบ่ได้ทำงานแล้วคุณมีเงินสด มันก็ขัดแย้งกันนะเพื่อนๆแล้วบัดนี้น้ำเองบ่ได้เฮ็ดเวียกมีแต่สามีคนเดียวจะให้น้ำไปซื้อเงินซื้อบ้าน มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกค่ะแล้วอีกอย่างพวกน้ำก็บ่ได้อยากเป็นหนี้พร้อมเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ถามว่าถ้าน้ำมันคือมีแต่เช่าบ้านแท้ ถามว่า น้ำมีบ้านบ่ยายเหม่งเรามีบ้านค่ะน้ำเองก็ บ่ได้ถือว่าน้ำกับสามีก็มีบ้านเนาะค่ะแต่ว่ามันเป็นบ้านที่ยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะแต่ถ้ามื้อหนึ่งน้ำบ่อยากเช่าบ้าน น้ำไปอยู่บ้านของสามีก็ได้ที่ย่าอยู่ณปัจจุบันนี้เนาะค่ะเนาะถ้าน้ำบ่อยากเช่า เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆบ่แม่นว่าพวกน้ำบ่มีบ้านนะเพื่อนๆคนบ่ได้ว่าเพื่อนๆกันแล้วกันค่ะคนที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะว่า ยายเหม่งเรามีบ้าน แต่ว่าบ้านหลังนั้น พวกน้ำบ่ได้อยากที่จะไปอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่า ทางใต้ของฝรั่งเศสในเมืองที่ยายเหม่งเราเกิด เมืองที่เรามีบ้านนี่เป็นชื่อว่ามักเซ่เนาะค่ะ มักเซ่ มันเป็นเมืองที่ อันตรายสำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะคนที่ ไร้เดียงสา มันจะค่อนข้างอันตรายเพราะมันมีสิ่งที่ ล่อหูล่อตาหลายเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอย่างเช่นพวกยาเสพติด พวก มาเฟีย ยาเสพติดนี่อันดับหนึ่งเลยเด้อค่ะเพื่อนๆอยู่มักเซ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะคือสิ่งที่พวกน้ำบ่พึงประสงค์ที่จะอยู่เนาะค่ะเนาะบ้านหลังนั้นก็เลยยกให้ย่าอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสะดวกสบายสำหรับ ผู้เฒ่า คือย่าเนี่ย มันสะดวกสบายสำหรับเรา แล้วย่างออกไปเนี่ยมันก็มีร้านขายขนมปังร้านขายพิซซ่าใกล้ๆแล้วย่างออกไปทางขวามันก็มีร้านขายยาแล้วย่างข้ามไปมันก็มีร้านหมอมันก็มีหมอแม่นบ่คะหมอที่รักษาโรคทั่วไปแม่นไหมคะเพื่อนๆแล้วก็เพิ่นก็รู้จักกับย่าเป็นอย่างดีแล้ว แล้วย่าสามารถที่จะ ไปบางเทื่อก็บ่ต้องนัดก็ได้จังซี่แหมเพื่อนๆแล้วก็ ถัดไปอีกมันก็มีร้าน ขายของชำ อยู่ไกลๆย่างไปนิดเดียวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถัดออกไปอีกมันก็มีธนาคาร มันก็มีไปรษณีย์ ถัดออกไปอีกมันก็จะมีร้าน พวกซื้อหวยซื้อ ยาบุหรี่ยาสูบอิหยังนี่มันมีเนาะค่ะเขาเอิ้นว่าตะบัก มันจะมีเนาะค่ะมอง ย่างออกไปนิดนิดนึงก็จะมีร้าน ขายกาแฟ คือมีร้านคนดื่มกาแฟตอนเช้าๆเขาเอิ้นว่าบาร์ที่ฝรั่งเศสเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ มันดีสำหรับคนเฒ่าที่เขาเจ้าย่างออกไปบ่ไกลแล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนที่เขาต้องการเนาะค่ะเนาะบัดนี้บ้านหลังนั้นถ้า ย่าเกิดเป็นอิหยังไปเนาะค่ะพวกน้ำอาจจะย้ายเข้าไปอยู่ หรืออาจจะให้คนเช่า แล้วก็ไปอยู่ตอนพวกน้ำเฒ่าเนาะค่ะเนาะเอาอันนี้ก็เป็น สิ่งที่วางแผนกันไว้กับยายเหม่งเนาะค่ะเนาะแล้วบ้านที่น้ำมีกับยายเหม่งน่ะมันบ่ทันได้เป็นบ้านเพื่อนๆ มันกำลังอยู่ในการรีโนเวทเนาะค่ะก็คือการบำรุงปรับปรุงให้มันเป็นบ้านที่จะอยู่ได้เนาะค่ะเนาะตอนนี้พวกน้ำก็ ทยอยเฮ็ดทยอยเฮ็ดเฉพาะหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเก็บเงินแล้วล่ะค่ะเก็บเงิน ส่วนหนึ่งที่จะไปเฮ็ดบ้านหน้าร้อนปีนี้ว่าจะไปเฮ็ดบ้าน คือเก่าเนาะค่ะว่าจะไปต่อเติมปีละนิดละหน่อยเนาะค่ะเนาะมันจะแล้วยามใดก็ให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ปีที่แล้วบ่ได้ไปเฮ็ดเนาะค่ะปีที่แล้วบ่ได้ไปเฮ็ดเพราะว่ายายเหม่งเลาสุขภาพบ่ดีพอสุขภาพบ่ดีก็ต้องหยุดงานพอหยุดงานรายได้มันก็น้อยเนาะค่ะเราจะไปเจียดไปเฮ็ดบ้านอีกมัน เจียดไปก็เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าสุขภาพบ่ดี เนื่องจาก แรงหลักกับแรงหลักที่เฮ็ดบ้านหลังนั้นก็คือยายเหม่งเนาะค่ะแรงรองลงมาก็คือน้ำเพราะว่าพวกน้ำบ่ได้จ้าง เป็นหยังคือบ่ได้จ้างเพราะบ่มีเงินเนาะค่ะนะอ่ะเข้าใจตรงกันเนาะค่ะน้ำบ่ได้รวย เพราะฉะนั้นน้ำบ่สามารถที่จะซื้อบ้านได้เนาะค่ะเนาะ เข้าใจตรงกันเด้อเพื่อนๆนั่นล่ะค่ะน้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่า บ้านยายเหม่งเรามีแม่นมื้อหนึ่งพวกน้ำบ่อยากเช่าบ้านพวกน้ำอาจจะไปอยู่บ้านยายเหม่งก็ได้ หรืออาจจะบ่ไปอยู่ก็ได้เพราะว่า ลูกน้ำบ่ทันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ภาวะความคิดของเขาบ่ทันได้มีมันมีล่อสิ่งที่ล่อหูล่อตาเขาเจ้าหลายเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่อยากไปอยู่ก็เลยอยากอยู่หม้องที่มันสงบสงบเงียบๆเฮาอาจจะเช่า แต่ว่าเฮาก็รู้สึกว่าเฮาสบายใจเนาะค่ะแต่ว่า ก็บ่สบายใจจักเทื่อล่ะ <laughs> ชาวบ้านหลังนี้ก็บ้านหลังนี้ก็ท่าเบิ่งวันที่4เดือนหน้าเนาะค่ะเนาะเดือน มิถุนายนนี่ว่าจะตกลงกันเป็นแบบใดแล้วน้ำจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้นะก็มาตอบปัญหาข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ผู้ใดสงสัยอีหยังก็เขียนคอมเมนต์มาเนาะค่ะเขียนคอมเมนต์มาน้ำจะตอบในสิ่งที่น้ำตอบได้เนาะค่ะเนาะอันใดตอบบ่ได้น้ำก็บ่ตอบเรื่องย่าเนี่ยบ่ต้องถามเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำกับย่านี่บ่ได้มองหน้ากันบ่ต้องถามเรื่องย่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย่าก็คือย่าย่าบ่แม่นแม่น้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นในเมื่อเพิ่นบ่รับเฮาเฮาก็บ่ต้องรับเพิ่นน้ำก็บ่รับแต่ว่าน้ำบ่เคยบอกว่าให้ สามีอย่าเข้าไปเบิ่งย่าเธอเด้อบ่ต้องไปเบิ่งแม่บ่ค่ะน้ำเป็นคนที่ ไปเบิ่งย่าเธอไปเบิ่งย่าเธอไปเบิ่งแม่เธอดูแลแม่เธอ เพราะว่าคนเดียวที่เพิ่นต้องการก็คือเธอเพิ่นบ่ได้ต้องการฉันเพิ่นบ่ได้ต้องการลูกฉันเพิ่นต้องการสิ่งเดียวคือเธอแค่นั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จบไปเนาะค่ะสามีก็เข้าใจย่าเองก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะอ่ะ จบเลยเด้อค่ะบัดนี้ น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พบกับน้ำใหม่กับในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย